สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดย โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีกันย์ เรามาเริ่มต้นทำนายกันเลยนะคะ ไพ่ตัวตนใบแรกของชาวราศีกันนะคะ ได้ หก เหรียญนะคะ Six of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอก ถึงตัวคุณเองว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่เป็นคนใจบุญใจดีมีเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือ อ่า ผู้อื่นนั่นเองนะคะ คนที่เดือดร้อน คนที่ อ่า อ่อนแอนะคะ คุณ เป็นคนที่ใช้เงินเก่งพอสมควร แต่ก็คือเป็นคนที่หาเงินได้ง่าย แล้วก็ใช้ได้คล่องนั่นเองนะคะ รวมไปถึง การกู้ยืมเงินก็คุณก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เป็น ในลักษณะ ที่ตัวคุณนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ จะไม่เอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็คนอื่นก็ไม่สามารถจะมาเอาเปรียบคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อยืมเงินคนอื่นแล้วก็ใช้คืนนั่นเองนะคะ ไม่ได้ไปโกงไปอะไรใครนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่มีความ balance ในตัวเองนั่นเองนะคะ ที่จะใช้ชีวิต แล้วก็แบ่งปันผู้อื่นด้วยนั่นเองนะคะ ลักษณะบ่งบอกเป็นคนที่ใจดี แล้วก็มีเมตตาใจบุญกับคนอื่นนั่นเองนะคะ มาดูสถานการณ์รอบตัวของชาวราศีกันนะคะ ได้ไพ่ สองถ้วยนะคะ Two of Cups นะคะ ไพ่ใบนี้คุณจะได้เจอคนที่ดีนะคะ ที่คู่ควรกับคุณ มีคนรักที่เป็นคนดีนะคะ ธุรกิจการงานณเวลานี้ก็เป็นไปได้ด้วยดี เช่นเดียวกันนะคะ ได้เจอคู่แท้รู้รู้นิสัยใจคอ ซึ่งกันและกันนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ชาวราศีกันคุณอาจจะได้ของถูกใจ จากคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ณช่วงเวลานี้ หรือบางทีนะคะ คุณอาจจะทะเลาะกับแฟนนะคะ ก่อนหน้านั้น แล้วตอนนี้ก็สามารถที่จะกลับมาง้อขอคืนดีกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองนะคะ สำหรับบางคน คนโสดนะคะ อาจจะได้ของถูกใจ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองอะไรพวกนี้นะคะ คุณสามารถได้รับนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดีใจด้วยค่ะ ชาวราศีกันย์ มาดูไพ่ใบที่สามนะคะ สิ่งที่คุณคิดเนาะได้หกไม้เท้านะคะ Six of Wands นั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่คุณได้เริ่มทำไปแล้วนั้นนะคะ จะประสบความสำเร็จด้วยดี มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ จะมีความก้าวหน้าปรับเปลี่ยนเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ คุณสามารถที่จะทำงานได้อย่างรอบคอบ มีความละเอียดในการทำงานนะคะ ผลงานนั้นออกจะช้าแล้วก็ใช้เวลาที่ยาวนาน แต่ก็สำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คนอื่นจะร่วมชื่นชมยินดีแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวคุณในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่าสิ่งนั้นมันได้สำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันย์ มาดูไพ่ใบที่สี่นะคะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นสิ่งที่สนับสนุนชาวราศีกันนะคะ ก็คือไพ่ของความเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงานหรือย้ายบ้านก็เป็นได้นะคะ ทำให้เกิด การที่จะต้องไปปรับเปลี่ยน ปรับ ปรับตัว ปรับใจ เพื่อที่จะให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนั่นเองนะคะ บางทีนะคะ ณ ช่วงเวลานี้จะมีการเดินทางบ่อยๆเกิดขึ้นกับตัวชาวราศีกันนะคะ คือเดินทางไปนู่นมานี่นะคะ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี อารมณ์บางทีก็อาจจะเป็นช่วงที่แปรปรวนง่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คือควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี เป็นช่วงที่คุณฟื้นฟูร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ของตัวคุณเอง ณ เวลานี้นะคะ คุณได้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น หลังจากที่คุณผ่านสิ่งต่างๆมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะ ปรับตัวทำ จิตใจของคุณให้มีความสมดุล มีความ balance ประคองหรือควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองเพื่อให้เสถียรนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายในจะมีไอเดียดีๆบรรเจิดนะคะทำให้งานสำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ในส่วนของไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ ถึงจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ก็สำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูไพ่ใบที่ห้านะคะได้ Seven of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอดีตก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ผ่านมาแล้วสักพักหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มีการสอบแข่งขัน แล้วก็ คนที่เขาแบบว่า มีฝีมือก็มีมากมายนะคะ คุณอาจจะแบบว่าต้องเผชิญหน้า แล้วก็ใช้ความอดทนมานะพยายาม ใช้ฝีมือของตัวเองนะคะ เพื่อทำให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเจอคู่แข่งทางธุรกิจที่เขามีความขยันตั้งใจ อย่างมาก คู่แข่งที่แบบสูสีกันมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้ด้วยความที่คุณมีความ ขยันมานะอดทนอยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะ ชนะคู่แข่งได้นะคะ ด้วยความสามารถของคุณจริงๆ ความเชี่ยวชาญ ความช่ำชอง ใน ความสามารถของชาวราศีกันนั่นเองนะคะ มาดูไพ่ใบที่หกนะคะ ตำแหน่งของไพ่ใบที่หกก็คืออนาคตของตัวคุณเองได้เก้าดาบนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะ คิดมากนะคะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ อาจจะมีความกลุ้มใจ ในเรื่องของความรัก ซึ่งอาจจะผิดหวังบ่อยอะไรอย่างเงี้ย บางทีสุขภาพร่างกายของตัวคุณเอง อาจจะเจ็บป่วยด้วยก็เป็นได้นะคะ อาจจะถึงขั้นแบบว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงเป็นไมเกรน สายตาพร่ามัวนะคะ มีอาการเจ็บปวดดวงตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้มีสติในการใช้ชีวิตให้มากนะคะ ชาวราศีกัน และ ตอนนี้เนาะ ในช่วงเนี้ย ไพ่ ออกมาสัก สองใบแล้วนะคะ ที่บอกว่าให้ ปรับอารมณ์นะคะ ความที่คุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่แบบว่า โดนกระทบแล้วคุณจะเปิด จะเกิดอารมณ์ขึ้นทันที เพราะฉะนั้นให้ควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไพ่ใบนี้ออกมาอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็บอกว่าให้ควบคุมอารมณ์แล้วก็รักษาอารมณ์ตัวเองให้ดีนั่นเองนะคะ บางทีคุณอาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ ในฝั่งของตัวคุณเองก็เป็นได้ จึงทำให้มองทุกอย่างแบบเป็นในทางลบนะคะ ไพ่จึงมาบอกเตือนนะคะ ให้ชาวราศีกันนะคะ มีมุมมองที่เป็นไปในทางบวก ชีวิตของคนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนล้วนเคยผ่านประสบการณ์ที่ เลวร้ายผิดหวัง ไม่สมใจนะคะ สูญเสียด้วยกันทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ประคับประคอง เพราะว่าเรายังมีสิ่งต่างๆที่ ยังให้เราได้ทำอีกเยอะ ชีวิตเราจะต้องเจออะไรอีกเยอะมากมายนะคะ เพราะว่า ชีวิตของเราอะยังจะต้องดำเนินต่อไป ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ แล้ววันข้างหน้า เราก็จะ มีความ สุขมากยิ่งขึ้นกับการใช้ชีวิตนะคะ ชาวราศีกัน มาดูไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ ตำแหน่งไพ่ใบที่เจ็ด ได้ The Hangman นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกของตัวคุณเอง อาจจะมีการสูญเสีย ผิดหวังเรื่องเกี่ยวกับของความรักด้วยก็เป็นได้นะคะ บางกรณีบางคนบางท่านนะคะ อาจจะต้องเสียเงินโดยที่แบบว่ามันมีเหตุจะต้องเสียจริงๆ ต้องจ่ายจริงๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เสียเงินส่วนนั้นออกไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นจำนวนที่มากพอสมควร แต่คือจำเป็นต้องจ่ายอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ รับความรักที่แบบว่าไม่ พอดีซึ่งกันและกันมีความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรัก สุขภาพณช่วงเวลานี้เนาะก็จะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะ เอ่อ เป็นโรคเกี่ยวกับโรคไตเบาหวานนะคะ ให้ควบคุมอาหารการกินให้ดีนะคะ ผลไม้บางชนิดบางอย่างเนาะ จะมีรสหวานซึ่งจะเป็นการเพิ่มน้ำตาลจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็กินให้พอเหมาะพอดีกับร่างกายของเรานะคะ ก็ควบคุมเนาะอาหารการกินนิดนึงเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ การออกกำลังกายก็จะช่วยได้มากในการดูแลรักษาสุขภาพของชาวราศีกันนะคะ มาดูไพ่ใบที่แปดนะคะ เจ็ดดาบ Seven of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการแก้ปัญหาของชาวราศีกันนะคะ คุณจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บางทีอาจจะมีธุรกิจที่คุณทำอาจจะเสี่ยงต่อบทกฎหมายสักนิดนึงนะคะ มันอาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ เอ่อ การพนันการเล่นแชร์อะไรพวกนี้เนาะ ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ แต่คุณก็ทำมันได้สำเร็จนะคะเนี่ย อาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจการ อ่า กลางคืนก็เป็นได้นะคะ พวกผับ พวกบาร์ พวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะ จะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยหน่อยเนาะ แต่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง คุณทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็ ให้ชาวกันนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ ในการที่จะทำอะไรเสี่ยงๆเนาะ ก็ให้อยู่ในกรอบประเพณีศีลธรรมอันดีงามนะคะ มาดูไพ่ใบที่เก้าของชาวราศีกันนะคะ ได้สามถ้วย มีการเฉลิมฉลองนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นการประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนั่นเอง จึงมีการเฉลิมฉลองพ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะ รวมไปถึง ได้มีการแต่งงานหรือ อคุณอาจจะมีลูก ภรรยาตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนฝูง ก็มาร่วมแสดงความยินดี พ่อแม่ญาติพี่น้องร่วมแสดงความยินดีกับตัวคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันยินดีด้วยนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ พบคนถูกใจ เพื่อนฝูงก็ เป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ มาดูไพ่ใบสรุปนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีกันนะคะ ในเดือนมกราคม X of Wands เนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะเกิดแรงบันดาลใจ มีความตื่นเต้น กระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจการใหม่งานใหม่นะคะ มีข่าวดี บางทีนะคะ บุตรบริวารของตัวคุณ อาจจะแบบว่า มีการเรียนที่ดีประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในการเรียนได้เรียนสถาบันสูงๆ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญในการงานในการเรียนอย่างนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยได้ด้วยดี สำหรับตัวคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ ในด้านของการทำธุรกิจการงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ประสบความสำเร็จก้าวหน้า รุ่งเรืองนะคะ ณ เวลานี้เนาะ สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรง ลงเงินลงทุนไปนะคะ จะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมานั่นเองนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ แล้วสิ่งนั้นก็นำมาซึ่งความสำเร็จประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนด้วยนะคะ ชาวราศีกัน มาดูไพ่ ของขวัญจากสัตว์นะคะ ของชาวราศีกันได้ ไพ่ยูนิคอร์นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่า ความเป็นไปได้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณคือผู้ปกครองของโลกทั้งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็น เวทมนต์แห่งความรัก ล้อมรอบตัวคุณนะคะ ความงามเปลี่ยนคุณ ให้คุณฟังจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะคะ ให้คุณทิ้งความมืด เดินไปหาแสงสว่าง ก้าวข้ามความ ความธรรมดา ความที่ เป็นแบบ ที่คุณเคยทำมา ซึ่งมันไม่ได้เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะ ให้คุณก้าวข้ามผ่าน เสร็จแล้วให้คุณไปค้นคว้า หาสิ่งที่ มันจะเป็นตำนานต่อไปในอนาคตของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณได้ทำสิ่งนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ยูนิคอร์นได้มาบอกนะคะ ชาวราศีกัน สิ่งที่คุณทำนะคะ คุณทำได้แน่นอน แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ มาดูไพ่ดวงดาวนะคะ โมโนล็อกเนาะ บอกกับชาวราศีกันว่าได้ไพ่เนาะ Adjustment are required นะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นดวงจันทร์ของไตรมาสที่สามนั่นเองนะคะ ดวงจันทร์ได้มาบอกว่าจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันย์ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะคะ ถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนจากภายใน ภายนอกการงานธุรกิจการงานของคุณก็จะ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นั่นเองนะคะ หมายถึงว่าตัวคุณเองต้องเปลี่ยนจากข้างในตัวคุณเองเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความแตกต่างในธุรกิจการงานนะคะ ที่จะดึงคนดึงคนที่ เป็นลูกค้าเข้ามาอุดหนุนตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ไพ่ได้มาบอกบอกว่าให้ปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ มาดูไพ่จากพระพิฆเนศนะคะ ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบ Courage นะคะ ไพ่ใบนี้บอกถึงว่าคุณจงเป็น คนที่กล้าหาญที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นสิ่งที่ดี คุณก็น้อมรับไว้นะคะ และสิ่งนั้นเป็นปัญหาอุปสรรคก็ให้คุณกล้าหาญที่จะบุกบ่าฝ่าฟันอุปสรรคนั้นนะคะ ให้ผ่านไป ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันนะคะ ในการที่จะเดินไปข้างหน้า เพื่อ ทำชีวิตให้ดีขึ้นจากเดิม ไพ่บอกมาหลายใบด้วยกันนะคะว่าให้ปรับเปลี่ยน ให้อดทนนะคะ ให้ต่อสู้เพื่อที่จะได้ชัยชนะมาสู่ตัวคุณนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์ เป็นความสนุก เป็นความบันเทิงนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ ผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ส่งมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขเพื่อให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงิน มีความรุ่งเรือง ร่ำรวยก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รวมไปถึง ในเรื่องของความรักก็ให้พบรักที่สมหวัง มีความอบอุ่น มีแสงสว่าง เป็นความรักซึ่งกันและกัน มอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ ก็ขอจบการทำนายไพ่ของเดือนมกราคมของชาวราศีกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย